สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ End of Life นะครับ End of Support ของตัว Windows 10 นะครับสำหรับใครที่ยังใช้ในส่วนของ Windows 7 นะครับ แล้วนะครับมีปัญหาแล้วอยากจะทำการเปลี่ยนใหม่ก็ผมแนะนำให้แนะนำไปในส่วนของ Windows 11 เลย แต่ถ้าใครใช้ในส่วนของ Windows 10 นะครับ ในเดือนตุลานะครับ ในวันที่ 14 ตุลานะครับ Microsoft นะครับ จะทำการยกเลิกการ support ยกเลิก patch ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Windows 10 แล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ Microsoft End of Support ในส่วนของเดือนตุลาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของตัว Windows 10 นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยที่เป็นเวอร์ชันนะครับ 1507 RTM ก็ตั้งแต่ปี 2015 ก็คือเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วแต่ละเวอร์ชันของตัว Windows เองมันก็จะมีขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ก็จะเป็น 1607 1809 21H2 22H2 แล้วก็เวอร์ชันปัจจุบันที่เป็น 24H2 นะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะทำการ migrate ในส่วนของตัว Windows 10 เปลี่ยนจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 มันจะมีขั้นตอนและมันจะฟรีนะครับสำหรับการ migrate นะครับและแต่มันจะดูที่ว่าเวอร์ชันของเราเป็นเวอร์ชันอะไรด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่า Microsoft เขาเขียนในส่วนของตัว roadmap เอาไว้อย่างไรสำหรับตัว Windows 10 ไป Windows 11 นะครับ Microsoft ได้มีเขียนบล็อกเอาไว้นะครับว่าการที่ Microsoft จะ End of Support ก็คือหลังวันที่ 14 ตุลา 2025 คอมพิวเตอร์เราจะ Support End of Support อะไรบ้าง ก็คือ Microsoft เขาจะไม่ Support อะไรบ้าง ก็คือ 1 ในเรื่องของ Technical Support นะครับสำหรับปัญหาต่างๆ กรณีเรามีปัญหาเราสามารถเปิดเคสกับ Microsoft ได้ Microsoft เขาจะไม่ทำการ Support เรียบร้อย ในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตต่างๆ ในส่วนของ Windows นะครับ ในเรื่องของ Security Update or Fix Microsoft เขาจะไม่มีปล่อย patch อุดรอยรั่ว หรือฟีเจอร์ใหม่ๆ จะไม่มีทำการปล่อยมาให้ทุกคนแล้วนะครับ ทีนี้ Microsoft ตั้งคำถามไว้ว่า เฮ้ย แล้วหลังจากวันที่ 14 คอมพิวเตอร์ของเราจะเปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้หรือเปล่า ก็ไม่เกี่ยวนะครับ Microsoft เขาแค่นะครับ คือประกาศว่าจะไม่ end of support คอมพิวเตอร์ของเราก็สามารถใช้งานไปได้เรื่อยๆ แต่ทีนี้นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ของเราสำหรับตัว Windows 10 ก็อาจจะมีอนาคตอาจจะเจอช่องโหว่ช่องรูรั่วในเรื่องของ Security นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย Microsoft เขาก็ไม่รับรองแล้วในส่วนของการใช้ในส่วนของตัว Windows 10 นะครับ แล้วก็เรายังสามารถนะครับใช้ในส่วนของตัว Windows 10 ได้หรือเปล่า เราก็สามารถใช้ได้ ทีนี้เราก็ช่วงนี้เราก็สามารถนะครับทำการอัปเกรดนะอัปเดตนะครับในส่วนของตัว Windows 10 นะครับให้เป็นเวอร์ชันสมมุติว่าใครอยู่เวอร์ชันนะครับปัจจุบันที่เป็น 21H2 เพื่อนๆอาจจะอัปเกรดเป็น 22H2 ก็ได้ หรือว่าเป็น 1809 เพื่อนๆก็สามารถอัพเป็น 22H2 ก็ได้นะครับ เพราะอันนี้มันจะมีนัยยะนะครับสำหรับการใช้งาน สำหรับการอัปเกรดเป็น Windows 11 นะครับ Microsoft บอกว่าฟรี คุณสามารถอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ฮาร์ดแวร์ Windows 11 คุณจะต้องรองรับด้วย แล้วคุณจะต้องอยู่บน Windows 10 22H2 เท่านั้น ก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่เราสามารถ migrate จาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ได้นะครับ ถามว่าวิธีการดูเวอร์ชันดูอย่างไรก็ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ไปที่ฟันเฟือง แล้วก็ไปในปุ่มเมนูที่ชื่อว่า Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างมัน About มันจะมีขึ้นอยู่ว่าตอนนี้ เพื่อนๆเวอร์ชันอะไรนะครับ ในเรื่องของ Windows Specification นะครับ ในส่วนของสเปคของคอมพิวเตอร์ของเรา เราสามารถ transfer นะครับ my personal file ไปยังคอมพิวเตอร์ใหม่ได้หรือเปล่า จริงๆ เดี๋ยวนี้การ ย้ายคอมจากเครื่อง A นะครับ Windows 10 ไป Windows 11 นะครับ ในการ in place upgrade นะครับ ก็คือเป็น existing upgrade ข้อมูลต่างๆเขาจะไม่หาย หรือถ้าคุณจะเอาชัวร์คุณก็เอาเก็บข้อมูลไว้อยู่ใน OneDrive ที่เป็นของเรานะครับ เราก็สามารถย้ายพวก document ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ไฟล์รูปนะครับ ถ้าใครใช้ในส่วนของ Google Chrome นะครับ หรือ Microsoft Edge เพื่อนๆก็สามารถ Save Favorite ย้ายข้ามเครื่องได้เลย เพราะมันตามไปในเรื่องของ Email Address นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Microsoft 365 App นะครับ บน Windows 10 ยัง support อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตัว Windows App นะครับสำหรับ Microsoft 365 App บน Windows 10 นะครับ ก็คือ End of Support เหมือนกันในส่วนของวันที่ 14 2025 นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่า Microsoft เขาแนะนำว่าให้แนะนำอัปเกรดไปเป็น Windows 11 อย่างเดียวเลยนะครับ ในส่วนนี้สำหรับตัว Windows 10 นะครับ จะเอฟเฟกเกี่ยวกับ Microsoft Office App หรือเปล่า Microsoft Office App นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นในส่วนของ Office ที่เป็นแบบ non subscription คือซื้อเป็นแบบถาวรหรือว่าเป็น subscription Microsoft เขาก็ยัง support อยู่นะครับ แต่นะครับในเรื่องของตัวsupport มันก็เขียนว่าสำหรับ Office 2016 2019 นะครับ will be end นะครับในส่วนนี้ก็คือ Microsoft ที่เป็นตัว Office นะครับที่เป็น 2016 2019 ก็จะไม่ support แต่ถ้าเป็น Office 2024 2021 ก็ยัง support อยู่เนาะ อันนี้แยกเป็น 2 ประเด็น แต่ถ้าเป็น Office ที่เป็น 365 นะครับ ที่เป็นในส่วนของ Subscription License เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องนะครับคอมพิวเตอร์เก่านะครับ ก็ Microsoft เองก็บอกว่าอยากจะให้นะครับทำการอัปเดตตาม cycle ของเขานะครับ ก็คือมันจะมีอายุของตัว Windows เองอย่างตัว Windows 10 นะครับ อย่างเวอร์ชันแรกนะครับ ก็เมื่อ release ไปเมื่อวันที่ 29 เดือน 7 ปี 2015 เนาะทีนี้มันก็จะมี build เป็นแต่ละเวอร์ชันขึ้นมานะครับสำหรับตัว Windows 10 เองทุกท่านก็ใช้มาในส่วนของประมาณสัก 10 ปีแล้ว แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะใช้ในส่วนของ Windows 11 แล้วนะครับสำหรับ Windows 11 เองการใช้นะครับในเรื่องของการเข้าอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตนะครับการใช้ Word Excel PowerPoint PDF ต่างๆ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมอาจจะมีปัญหานิดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้หลังบ้านแต่ละเกมหรือว่า Microsoft เขาก็ปรับจูนกันเรื่องของตัว performance เรื่องของการเล่นเกมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใช้เป็นงาน Office Home นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้แล้วก็อัปเกรดฟรีด้วย แต่ต้องอยู่ในเวอร์ชั่นที่ Microsoft เขาแนะนำก็คือเป็น Windows 10 นะครับ ในส่วนของตัว 22H2 Microsoft เขียนไว้เลยนะครับว่า it is free นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เลย สามารถวิธีการอัปเกรดก็ไปที่ปุ่ม Start Setting อัปเดตตัว Windows Update แล้วก็เช็คเรื่องของตัว Check for Update นะครับ ก็อย่าลืมลองเราอาจจะ run health check นะครับ เพื่อทำการดูก่อนว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ support ในส่วนของ Windows 11 หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น TPM 2.0 นะครับ พวกนี้อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Security นะครับในการลง Windows 11 Microsoft ค่อนข้างจุกจิกนะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถเข้ามาดูกันได้ วันนี้ก็จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเฮ้ยการที่ Microsoft เขา end of support ตัว Windows 10 นะครับเดือนตุลาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ